ในข้อ ห้าสิบสาม เนาะเขากำหนดว่า เอ บี เส้นนี้นะครับขนานกับ อี เอฟ นะสองเส้นนี้ขนานกันอยู่เนาะโอเค มุม เอ บี ซี เท่ากับ ซี ดี อี อืม บี ซี ดี เท่ากับสี่เท่าของ เอ บี ซี อ่า โอเคเขาให้ ซี ดี อี เท่ากับ x อืม ตรงนี้ x บี ซี ดี เป็นสี่เท่าของ เอ บี ซี งั้นตรงนี้จึงเป็น สี่ เอ็กซ์ ดี อี เอฟ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ นั้นครูลากเส้นขนานนะครับให้ผ่านจุด C นะครับลากเส้นขนานกับ เอ บี ให้ผ่านจุด C นะครับ ไม่มันไม่พอดีนะ ทำไงถึงจะเลื่อนเส้นได้ อ่ะเอาประมาณนี้นะครับลากเส้นขนานเนาะ มันก็จะเกิดมุมแย้งโตเท่ากันใช่ไหมครับเนี่ย มุมนี้ กับตรงนี้จะแย้งกัน งั้นตรงนี้ก็จะเป็น x แล้วก็จะทำให้ตรงนี้เหลือ สาม เอ็กซ์ นะ เพราะว่า ตรงนี้ทั้งหมดต้องรวมด้วย สี่ เอ็กซ์ นะ x อันนี้ กับอันนี้แย้งกัน นะมุมแย้งโตเท่ากัน นะ แล้วมันก็เลยทำให้ ตรงนี้ นะก็คิดจาก สี่ เอ็กซ์ หักออก x เหลือ สาม เอ็กซ์ นะครับ ต่อไป ถ้าเกิดว่าครูต่อเส้นนี้ ลงมา มันก็จะเกิดมุมที่จอดรถ มุมนี้กับมุมนี้จะเป็นมุมที่จอดรถ ตรงนี้ก็เลยโตหนึ่งร้อยยี่สิบด้วย นะมุมที่จอดรถ ดูตรงมุมที่จอดรถออกไหมครับ น้องเอ๋ยดูออกไหม
ดูออกค่ะ
อ่า งั้นเอ่อ ครูเอารูปตรงที่ ล่างเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวกำหนดชื่อจุดนิดหนึ่ง ตรงนี้เป็น G แล้วกัน ลายตรงนี้เป็น H นะ เนี่ยเอา รูปตรงนี้มาคิดต่อ ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ x ดูออกเนาะ ก็ใช้สามเหลี่ยมต่อด้านได้ถูกไหมครับ สามเหลี่ยมต่อด้าน ใช้เรื่องสามเหลี่ยมต่อด้าน มุมหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นมุมภายนอกติดกับมุมภายในคือมุมดอกจัน มันก็ไม่เอามุมดอกจัน นะ ติดกับมุมภายนอกเอ่อมุมภายนอกติดกับมุมภายในตัวไหนมันจะไม่เอาตัวนั้นมันก็จะเอามุมที่เหลืออีกสองอันมาบวกเข้าด้วยกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบจึงเกิดจากสองมุมนี้มาบวกกัน ก็เขียนสมการได้ว่า สาม เอ็กซ์ กับ x รวมกันเท่ากับมุมภายนอกคือหนึ่งร้อยยี่สิบ งั้น สี่ เอ็กซ์ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ x เดียวก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสี่ ก็ได้ x เป็นสามสิบนะ เรียบร้อยโจทย์ให้หาค่า x ก็จบ ค่า x ได้สามสิบ